บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกใครผ่านห้าข้อนี้ได้เงินเพิ่ม สองพันสี่ร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกใครที่ผ่านห้าข้อนี้คุณจะได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาทนะฮะซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณได้แล้วก็สามารถนำไปใช้จ่ายได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าคุณจะได้เงินนี้หรือเปล่าก็คือคุณผ่านห้าข้อนี้หรือเปล่านั่นเอง มาดูกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อแรกคือ คนที่จะผ่านเนี่ยก็คือต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับการที่ได้เนี่ยในที่นี้ครับคุณจะต้องผ่านหลักๆเลยคือสองผ่านนะครับจริงๆต้องผ่านอีกผ่านหนึ่งด้วยก็คือผ่านอันแรกคือลงทะเบียนผ่าน แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วก็อันที่สามคือการยืนยันตัวตนผ่านนะครับแต่ทีนี้การยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะต้องมีกรอบเวลาด้วยซึ่งไม่ใช่ยืนยันตัวตนนะครับผ่าน บางกรอบเวลานะครับก็จะไม่ได้ในส่วน สองพันสี่ร้อย นะครับจะต้องอยู่ในกรอบเวลานี้ซึ่งก็คือคุณต้องผ่านห้าข้อนี้นั่นเอง ข้อที่หนึ่งก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณผ่านไหมถ้าคุณลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณสมบัติผ่านข้อที่หนึ่งคุณผ่านครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สองก็คือ ยืนยันตนสำเร็จทันในช่วงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกถึงยี่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับตรงนี้ก็คือการยืนยันตัวตนแต่ต้องยืนยันตนในเวลานี้เท่านั้นนะครับก็คือยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกถึงยี่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับโดยตรงนี้ข้อที่สองเนี่ยคือเป็นรอบประกาศผลของการอุทธรณ์ผลเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนั่นเองนะครับ จะต้องเป็นกลุ่มนี้นะครับ ถ้าคุณมีเป็นกลุ่มนี้นะผ่านกลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มนี้ก็คือจะได้ โดยกลุ่มนี้ดูยังไง ก็คือคุณจะต้องเป็นกลุ่มที่อุทธรณ์ผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติและประกาศผลเมื่อวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกหกนะครับ โดยกลุ่มของคุณตรงนี้ คุณจะได้เงินนะครับ เมื่อคุณยืนยันตนอย่างที่ผมบอกไป ในช่วงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกถึงยี่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับคุณจะได้ใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหก โดยเงินจะเข้าให้คุณนะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงินย้อนหลัง เจ็ดเดือนและเดือนพฤษภาพฤศจิกายนอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็เจ็ดเดือนตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาตุลานะครับเจ็ดเดือนแล้วก็อีกเดือนหนึ่ง ก็คือพฤศจิกา เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเดือนแปดเดือนคูณสามร้อย แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย บาท นั่นเองครับ ต้องเป็นกลุ่มนี้ถึงจะได้นะครับ ถ้าคุณเป็นกลุ่มที่อาจจะยืนยันตนก่อน ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก นะครับ ยี่สิบหก กันยายน หกหก หรือก่อนหน้านี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงยืนยันตนหลัง ยี่สิบหก ตุลาอาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรตุลาเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ผ่านอันที่สองนะครับ ต่อมาข้อที่สาม คือคุณอาจจะเป็นกลุ่มที่ยืนยันตนสำเร็จทันในช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก แต่เป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์ผล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก นะครับ ซึ่งกลุ่มตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการประกาศผลในอีกเวลาหนึ่งนะครับ แต่ยืนยันตนเนี่ยต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก เหมือนกัน นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนี้ ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มอุทธรณ์ผล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ และประกาศผลในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก ยืนยันตัวตน และจะได้ใช้สิทธิ์นะครับ ใน หนึ่ง พฤศจิกายน โดยคุณจะได้ เจ็ด เดือน บวก เดือนพฤศจิกายนอีก หนึ่ง เดือน เท่ากับ แปด เดือนคูณ สามร้อย รวมกันเป็น สองพันสี่ร้อย บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเงินซื้อสินค้านะครับ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่ะก็เข้าเข้าไปนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท ซึ่งเงินนี้จะเข้าในบัตรสวัสดิการ คุณก็ต้องใช้ในบัตรสวัสดิการนะครับ นี่คือ ข้อที่สาม คุณผ่านไหมนะครับ ถ้าคุณผ่านก็ผ่านไป ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อสอง ข้อสาม คุณผ่านข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าผ่านทั้งคู่นะครับ โอเค ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงินนะครับ หลายๆท่านสงสัยกันเยอะครับ บัตรประชาชนรุ่นใหม่คือบัตรอะไรหน้าตาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมเอาภาพมาให้ดู นี่คือภาพบัตรประชาชนรุ่นใหม่ แบบนี้ ซึ่งวิธีการสังเกตบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ดูจากแท็บตรงนี้ ที่เป็นสมาร์ทการ์ดนะครับ นี่ เป็นสมาร์ทการ์ดแบบนี้ที่ผมวงสีเขียวตรงนี้เอาไว้นะครับผมขีดเอาไว้ให้ชัดเจน เมื่อไหร่นะครับเป็น บัตรของประชาชนของคุณเนี่ยในณปัจจุบัน ถ้าคุณมีคุณหยิบขึ้นมาดู ถ้าบัตรประชาชนของคุณมี สีทองทองอย่างเงี้ย ช่องสีทองทองเงี้ย เขาเรียกว่าช่องสมาร์ทการ์ดนะครับ เป็นการใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไว้ในบัตรประชาชนรุ่นใหม่ได้ ซึ่งตรงในที่นี้เนี่ย คุณก็จะสามารถ เอาบัตรตรงนี้เนี่ยไปสแกนที่เครื่องจ่ายเงิน เวลาคุณจะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ได้นั่นเองครับ นี่คือข้อที่สี่ คุณผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านก็ผ่าน ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้าคือการจำรหัสพิน ทุกครั้งที่คุณไปยืนยันตนใหม่นะครับ หรือยืนยันตนเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะต้องตั้งรหัสพิน ซึ่งรหัสพินตรงนี้เนี่ยมีผลต่อการสั่งจ่ายเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องจำรหัสให้ได้ ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณจำรหัสพินตัวเองไม่ได้ แนะนำว่าให้คุณไปที่ธนาคารที่คุณยืนยันตนนะครับ แล้วเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปสอบถามรหัสพิน หรือตั้งรหัสพินใหม่ที่ธนาคารก็สามารถทำได้นะครับ และทีนี้คุณก็ต้องจำรหัสพินคุณให้ได้ เพื่อที่จะใช้เงิน เพราะถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ใช้เงินไม่ได้ อันนี้เคลียร์กันชัดเจนแบบนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่นำมาฝากกัน มี ห้า ข้อนะครับ ว่าคุณผ่านหรือเปล่า ผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้รู้ว่าตัวคุณจะได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาทหรือเปล่า ใครผ่าน ห้า ข้อนี้ได้เงินเพิ่ม สองพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่โดยลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน สอง คือยืนยันตนสำเร็จทันในช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก รอบประกาศผลอุทธรณ์เมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ หรือนะครับคุณต้องผ่านเป็นข้อที่สามนะครับ ก็คือยืนยันตนสำเร็จทันในช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก แต่รอบประกาศผลเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก นะครับ ข้อสอง ข้อสาม ต่างกันที่รอบประกาศผล ข้อสอง รอบประกาศผล สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก ส่วนข้อสาม รอบประกาศผล ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก นะครับ คุณจะต้องยืนยันตนในกรอบเวลานี้เท่านั้นนะ ถ้ายืนยันตนก่อน ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ยี่สิบหก กันยายน หกหก เป็นต้นไปเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นต้นก็คือไม่ได้นะครับ หรือลงทะเบียนยืนยันตนเนี่ยในช่วง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก เลยไปนะครับ ก็ไม่ได้ทั้งสิ้น ต้องอยู่ในกรอบเวลาตัวเลขตรงนี้เท่านั้นถึงจะได้นะครับ ต่อมาข้อที่สี่ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบช่องสมาร์ทการ์ดสีทองเพื่อใช้เงิน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้เงินได้ผ่านข้อสี่ไป และข้อสุดท้ายคือข้อห้าจำรหัสพินสั่งจ่ายเงินให้ได้ เพื่อจะใช้เงิน ถ้าจำไม่ได้ก็ไปตั้งใหม่ที่ธนาคารที่คุณยืนยันตนนั่นได้เลยครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน คุณผ่านค่าข้อนี้หรือเปล่า ถ้าผ่านก็เตรียมรับเงิน สองพันสี่ร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ